สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งเหมือนว่าโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นตะกรุดนะนะครับสาริกาหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะนี่นะครับ ที่ผมนะครับนะผมดูเป็นของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับดูนะนะครับ ดูนะครับความเก่าถึงยุคนะครับพี่นะเห็นไหมครับ ลักนะครับเนาะลักยางไม้แห้งๆนะครับเนาะนะครับเชือกป่นเป็นผงแหละเห็นไหมครับเนาะเชือกป่นแบบลุยหมดละนะครับแล้วก็นะเอกลักษณ์ท่านนะครับเห็นไหมครับ ลายตะเข้โขบฟัน นี่พี่นะครับเป็นสาลิกานะพี่ตะกรุดสาลิกาท่านนะดูความเก่าของเชือกนะครับ เชือกกระลักเห็นไหมครับยางไม้เห็นไหมครับ เนี่ยเชือกป่นเป็นผงเลยนะพี่นะครับเนี่ย เก่าขนาดไหนนะครับแล้วดูนะ แล้วดูลักยางไม้ครับนะครับลักแท้นะครับ ขนาดพี่ดูนะครับนะขนาดป่นเป็นผงขนาดเนี้ยนะครับแล้วดูดูลักดิ เห็นไหมครับนะในส่วนมันก็ยังมีมันอยู่เลยนะครับเนาะลักนะครับเขาลงไว้เพื่อรักษาสภาพเห็นไหมครับ ไอ้ส่วนที่ลักนะครับมันแบบ ตามสลายกาลเวลานะมันก็หลุดล่อนไปนะครับแต่ส่วนที่มันยังมันอยู่ก็มันเห็นไหมครับ ตรงที่ลักไม่อยู่มันก็หลุดไปนะครับแต่ที่เห็นไหมครับลักยังมันก็มันอยู่นะสินท่านนะครับตะเข้โขฟัน นะครับนี่ แป๊บนึงนะพี่ เงอเงอเงอนะครับ <laughs> มันมัน เขาเรียกว่านะครับเนี่ยป่นเป็นผงแห้งเป็นไม้ภาษาโบราณไหมครับนะเนี่ย นะครับดูสินท่านนะครับเนาะ ดอกนี้นะครับมันเป็นสาลิกาเป็นเนื้อทองแดงนะนะครับ เนื้อทองแดงนะเหมือนเหรียญท่านนั่นแหละเห็นไหมครับนะ เนื้อทองแดงนะครับปู่ศุขนะครับมีทั้งสร้างเป็นเนื้อตะกั่วและเนื้อทองแดงนะ นี่นะครับดูนะครับ อยากให้ดูก็คือความเก่าของลักนะครับแล้วก็สินท่านนะความเก่าของลักของเชือกนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็สินท่านนะตะเข้โขฟันนะครับนะนี่ นะ ก็นะครับอึ๊บนะ เดี๋ยวนะนะครับแต่ค่อยๆวาง <laughs> เดี๋ยวเช่นเคยนะครับเนาะเราไปดูแนวทางการเล่นหานะครับผม นี่นะ ก็นะครับ อย่างที่นะครับเราบอกไปนะครับตะกรุดนะครับหลวงปู่ศุขนะครับปากคลองมะขามเฒ่านะครับตัวนี้ของท่านนะครับมีทั้งตะกั่วนะครับแล้วก็เนื้อทองแดง นี่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงเห็นไหมครับ นี่ เนื้อทองแดงนะครับสินท่านเห็นไหมครับตะเข้โขฟันครับนะครับแล้วก็เป็นลายเคียวก็มี นะครับแต่หลักใหญ่ใจความก็คือดูความเก่านะครับเห็นไหมครับนะ ทองแดง นะครับผมนะ แล้วก็นะครับนี่ นี่ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนาะเมื่อกี้เป็นเนื้อทองแดง นี่นะเนื้อทองแดงนะครับนะ แล้วก็นะครับหน้านี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับนะ นี่นะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับ เนื้อตะกั่วนะครับแล้วดูความเก่านะครับเนาะเชือกนะครับกับลักนะครับแล้วก็เห็นไหมครับเชือกแห้งเป็นไม้นะครับป่นเป็นผงละนี่นะพี่นะความเก่าของเชือก เห็นไหมครับ นี่นะ แล้วมาดูนะครับเนี่ยดอกที่เขาโชว์เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับตะเข้โขบฟัน นี่ลายท่านนะครับแล้วก็ดูนะครับลายแนวเชือกเห็นไหมครับเนาะ นะครับ ไอ้ตะกรุดเก่าๆนะครับเนาะมันจะมีนะครับทั้งจุ่มลักนะครับจุ่มลักแล้วก็ลงรักยางไม้บางๆนะครับเนาะมันอยู่ที่นะครับเนาะ มันอยู่ที่คนที่เขาจะแบบอนุรักษ์นะครับเนาะก็คือหวงแหนสภาพนะครับเนาะก็คือรักษาสภาพพระนะครับแล้วดูนะครับรอยถักนะ เห็นไหมครับนะรอยตะเข้ขบฟันนะครับแล้วดูพี่พี่ดูแนวเชือกนะเดี๋ยว นะครับ ดอกนี้ก็เป็นนะครับเป็นสาริกาท่านนะครับเดี๋ยวนะผมให้ดูแนวเชือกนะ ปึ๊บ นี่ เดี๋ยวนะครับเนาะ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ นะ ตะเข้โคฟันเห็นไหมครับ นี่ดูแนวเชือกดูร่องเชือกดูการถักเห็นไหมครับนะรางการห่างระหว่างเชือก เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เครื่องรางนะครับนะครับเขาดูศิลป์นะครับดูศิลป์แล้วก็ดูเก่าถึงยุคนะครับแนวทางเขาเล่นมาอย่างนี้ครับนะพี่นะครับ มันไม่มีขอบตัดเนาะนะครับแท้เพราะขอบตัดไม่ใช่ครับนะครับแพ้เพราะจุดจ่ายเงินไม่ใช่ครับนะครับ มันไม่ใช่ครับเครื่องรางเล่นกันมาก็คือนะครับดูนะครับเก่าถึงยุคนะครับเก่าถึงยุคคืออะไร นี่นะครับนะครับ เชือกนะครับเชือกปอป่านเนาะนะครับมันไม่ใช่ปอแก้วไหมครับนะ เชือกปอป่านนะครับแล้วก็ลักนะครับยางไม้เนาะเห็นไหมครับ ก็คือนะครับเนาะมันเป็นสิ่งที่นะครับนะครับ ที่มีอยู่ในยุคนั้นนะครับก็คือถุงยุคผู้สร้างอ่ะ เห็นไหมครับ เท่านั้นเอง นะครับเชือกปอปานนะครับก็คือเชือกกระสอบในยุคนั้นนะครับเนาะแล้วก็ลักนะครับเนาะมันเป็นลักที่คือนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ นะครับภูมิปัญญาชาวบ้านถูกไหมครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านที่นะครับเขาหวงแหนเนาะนะครับเขารักษาสิ่งของนะครับ นี่เห็นไหมครับ หวงแหนรักษาสิ่งของพูดง่ายๆก็เหมือนกับเพาะปลานะครับที่อาจารย์บอยเขารับซื้อนั่นแหละนะครับมันก็เป็นเหมือนการถนอมอาหารในยุคนั้นน่ะ เพื่อจะกินเพื่อจะเดินทางนะครับเดินทางมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ล่องเรือสำเภามาไม่มีอะไรกินก็กินกระเพาะปลา กินอะไรกันไปมันก็เหมือนการถนอมอาหารนะ นะครับนี่นะครับ มันก็เป็นประมาณนั้นนะพี่นะ ถูกไหมครับ ก็นะครับเนาะอ่านะครับเราดูของเก่าเนาะนะครับถ้าเราเห็นเนาะนะครับเป็นแบบนะ อ่ะดูก่อนนะครับนะ ดูแนวเชือกดูอะไรนะครับเป็นศิลปะนะครับก็คือดูศิลปะท่านนะครับเนาะการทงการถักเห็นไหมครับแล้วก็เชือกนะครับแนวต่างๆเห็นไหมครับตะเข้ขบฟัน นะครับมันก็ไม่ได้เห็นไหมครับมันก็ไม่ได้โค้งตรงสวยงามเห็นไหมครับนะมันโกโยโยเยเยตามสมัยก่อน เห็นไหมครับแต่มันก็คือให้รู้ว่าเป็นตะเข้ขบฟัน เนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะ นะครับ ก็นะครับเนาะก็อย่างที่จะบอกไปนะครับนะครับถ้าเราคิดถึงคนสมัยก่อนเนาะนะครับเขาก็จะมีเนาะนะครับเชียนหมากเนาะ นะครับเชียนหมากพวกแบบ ที่ตะบันหมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะที่เชียนหมากตะบันหมากนะครับเนาะ เราก็คิดถึงได้เนาะเออนะครับเนาะคนสมัยก่อนเว้ยเขากินหมากเว้ย ถูกไหมครับเขากินหมากเว้ยนะครับ แล้วก็จะมีไปนะครับมีไปโบราณที่ต่อสูบที่สูบยานะครับถูกไหมครับสมัยก่อนนะ เราก็จะคิดถึงเออนะคนสมัยก่อนนะครับเราก็คือมันไม่มีข้อมันไม่มีข้อแย้งใช่ไหม นะครับเพราะคนสมัยก่อนเราก็รู้ว่าเขากินหมากถูกไหมครับมันมีเชี่ยนหมากมีตลับหมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีถาดใส่หมากอะไรอย่างเงี้ย นะครับเราก็ไม่แบบ เราไม่มีความขัดแย้งในใจถูกไหมครับเพราะเรารู้ครับนะครับว่าของสิ่งนั้นของสิ่งนี้มันคือสิ่งของที่มีในยุคนั้น ถูกไหมครับ ถ้า มีคนมาบอกคุณว่าเฮ้ย ไอโฟน สิบหกเว้ยนะครับของยุคโบราณเว้ยแม่งตั้งแต่รห้า ไอโฟน สิบหก พูดตรงๆครับนะครับ คุณเชื่อไหมครับ ถูกไหมครับผมพูดตรงๆนะต่อให้คนโง่บรมโง่มันก็ไม่มีคนเชื่อ นะครับแต่วงการพระเครื่องครับนะครับบางทีพูดอีกอย่างนะครับคุณก็กลับเชื่อ โดยไม่มีข้อโต้แย้งเพราะเพียงเพราะว่านะครับเขาดังเขารวย นะครับเขาดังเขารวย เขาประสบความสำเร็จ ถูกไหมครับเขาดังคนดังคนรวยประสบความสำเร็จพูดตรงๆนะครับ ติดคุกอยู่ตอนนี้ก็เยอะแยะครับนะครับบอสต่างๆถูกไหมครับนักการเมืองต่างๆถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับนะครับความรวยความดังนะครับความมีชื่อเสียงนะครับ นะครับ มันชี้วัด ความรู้ไม่ได้ครับนะครับ แล้วก็มีอีกคนนึงนะที่ที่หนีไปแล้วนะครับเนาะที่ อะไรนะคริปโตนะครับเห็นไหมครับ มีชื่อเสียงต่างๆนะครับหอบเงินไปแล้วนะครับเนาะ อะไรนะคุณคุณแอนนะครับเห็นไหมครับไปแล้วครับนะครับ เห็นไหมครับ ความรวยความมีชื่อเสียงมันชี้ชัดความรู้ไม่ได้ครับนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะ เถียงกันคุยกันเรื่ององค์พระนะครับเนาะมันอย่าเลยครับนะครับอย่าไปพูดเลยว่า นะครับเขารวยกว่ามึงเขารวยเป็นหมื่นล้านนะครับ มึงกระจอกอยู่นี่ไงนะครับ คือง่ายๆสั้นๆนะครับบูลลี่กันไปบูลลี่กันมาแล้วมันได้ความรู้อะครับ ถูกไหมครับมันจะชี้เก๊เลยครับว่าของสิ่งนั้นอ่ะ มันแท้หรือเก๊ ถูกไหมครับ อันนี้ผมพูดถูกไหม นะครับ คือนะครับเนาะเราเอาเวลาไปคุยเรื่องนะครับ มันถูกมันใช่ดีกว่าถูกไหม นะครับ มันมันถูกต้องมันไม่ใช่ดีกว่าไหมมันเก๊หรือมันแท้ดีกว่าไหมนะครับ ไม่ใช่จะมาอะไรก็ไม่รู้เขารวยกว่ามึงมึงมันกระจอกไงนะครับ ถูกไหมครับ พูดตรงๆนะนะครับเนาะข้าราชการนะครับเนาะตำรวจดีๆที่นะครับเนาะที่เขาเห็นไหมครับเย็นมามาขับแก๊ป เย็นมามาช่วยเมียขายหมูปิ้งนะครับ เขาก็ไม่ได้รวยครับ นะครับแต่เขาไม่คอร์รัปชันครับนะครับเขาไม่โกงกินครับ คนอย่างเงี้ยดีน่านับถือ นะครับแต่ที่ไอคนที่แบบนะครับรวย เป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอ่ะนะครับคุณไปยกย่องไปยกย่องเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับไปยกย่องว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เขาถูกต้องเขาดี นะครับแล้วคุณกลับคิดบ้างไหมนะครับว่าเงินเดือนนะครับ เงินเดือนข้าราชการตำรวจนะครับจนมาถึงตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ยนะครับ เงินเดือนเท่าไหร่นะครับผมต่อให้ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะนะครับไม่ต้องใช้ค่าลูกค่าเมียนะครับ ค่าใช้จ่ายบ้าน บ้านรถไม่ต้องใช้เลยนะนะครับต่อให้เงินเดือนทั้งชีวิตเขาอะนะครับเนาะ เงินเดือนออกมาเก็บเงินเดือนออกมาเก็บเงินเดือนออกมาเก็บเนี่ยนะครับ คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่า มันจะถึงร้อยล้านอย่างที่เขามีหรือเปล่า คุณเคยคิดกันบ้างไหมแล้วคุณคิดว่าเอ้ยแล้วร้อยล้านมันมายังไงวะ ตรงเนี้ยเคยสงสัยกันบ้างไหม ถูกไหมครับหรือว่าไม่สงสัยโอ้เขารวยไงเขาไม่กระจอกไงเขาดังไง ถูกไหมครับ มันผมว่ามันไม่ใช่หลักใหญ่ใจความที่เราจะใช้ดูคนนะ นะครับคนชั่วคนดีคนเก่งคนมีความรู้นะครับเอาคำเอาพวกนี้มามาใช้ไม่ได้ครับ นะครับ เพราะนะครับเนาะทุกวันนี้นะครับเนาะ คนก็ใช้นะครับคนก็นะครับเนาะโกงกินนะครับ จนรวยเยอะแยะครับนะครับมันไม่จำเป็นต้องว่าเขาเก่งเขาถึงรวยไม่ใช่ครับนะครับ คนที่แบบโกงกินคนหลอกลวงคนนะครับก็รวยเยอะแยะครับนะครับ อย่างเช่นนะครับเนาะที่เห็นเห็นกันก็นะครับไม่ได้ซ้ำเติมใครนะก็แก๊งบอสอ่ะเห็นไหมครับ พันล้านหมื่นล้านเห็นไหมครับแล้วอยู่ไหนทุกวันนี้อยู่ไหนก็อยู่ในคุก เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะมัน จะถูกจะผิดนะครับเลิกครับนะครับเราคุยกันด้วยนะครับเนาะหลักเหตุและผลนะครับว่าเอ้ย แท้ยังไงเก๊ยังไงดีกว่านะครับเนาะก็คือตามนะครับ แท้ที่องค์พระนะครับพระแท้แท้ที่พระเท่านั้นเองพี่นะครับ ก็มานะครับนำมาลงกล้องกันนะครับเนาะเป็นตะกรุดนะครับสาริกานะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับดูนะครับ นี่ เชือกเก่าๆนะครับรักเก่าๆแล้วก็เอกลักษณ์ท่านนะครับนี่นะครับจระเข้ขบฟันนะนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะ นี่วิดู ดูหลักครับ แห้งเก่านะครับนี่นะครับ แต่ยังมีความมันอยู่นะครับตามภาษานะครับลักนะนะครับ ในส่วนที่ไม่มีลักอยู่เนี่ยเชือกก็ขาดหมดแล้วนะครับเชือกป่นเป็นผงแห้งเป็นไม้แล้วนะพี่ดูนะครับเนี่ยดูนะครับดูเชือกดิ เก่าจริงครับนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะนะครับผม ก็ยังดีนะยังเหลือเชือกไว้ให้นะครับนะครับก็นะครับเนาะ นะครับ ควรจะเลี่ยมนะ <laughs> นะครับควรจะเลี่ยมเก็บไว้เลยนะ นะครับเดี๋ยวเชือกจะไปเยอะกว่านี้นะครับนะ นี่นะครับ ใครมีวาสนาได้ไปก็นะครับควรจะเลี่ยมเก็บไว้เลยนะนะครับจับไปจับมาเดี๋ยวเชือกจะไม่เหลือ นี่นะครับควรจะเลี่ยมนะครับเนาะเก็บไว้นะครับนี่ พอถ้าให้คนนู้นคนนี้จับนะครับนี่นะครับมันเป็นทองแดงเก่านะครับทองแดงเก่าดูไม่ดูดูวันนะทองแดงนะครับ คิดง่ายๆสั้นๆก็เหรียญหลวงปู่ศุขเห็นไหมครับเนื้อทองแดงเนี่ยวันน้าเดียวกันไหม เนี่ย นะครับมันก็คือของเก่าถึงยุคนั่นเอง ไม่พี่นะครับนี่ นี่นะครับผมนะ เชือกแห้งๆปนๆนะครับนะแล้วก็นี่ นะครับลายถักเชือกนะตะเข้โคฟันนะครับ นี่ทองแดงนะ นี่นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วย แล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ